อ๊ะอายสกุณาพรหมอลำเด็กมหัศจรรย์ค่ะ เป็นหยังจังหวะจังสี่ค่ะ เพราะว่าน้องนี่มหัศจรรย์มากความสามารถแล้วเป็นคนที่บุญหลายอีหลีค่ะพี่น้อง
ค่ะ แม่นค่ะ ค่ะ เชื่อมั่นโลดพี่น้องคะว่าน้องอ๊ะอายสกุณาพรเว้าทุกคลิปยายสิทธิ์เว้าทุกคลิปว่าเป็นเด็กน้อยมหัศจรรย์
ค่ะ
เป็นคนพิเศษ พิเศษในตัวเยอะจริงๆสำหรับเด็กคนนี้สาวเนย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดนี้เลย ล่าสุดก็มีเพจดังเพจหนึ่งได้มาบอกถึงน้องอาอายสกุณาพรเป็นการพูดถึงน้องนั่นแหละในทางที่แบบว่าโอ้โหดีมากๆเลยจริงๆ
ค่ะ
เพราะว่าน้องอาอายสกุณาพรนะทุกคน หมู่บ้านล่าสุดที่ผ่านมากับเพิ่งไปเป็นผาแดงนางไอกับคุณพ่อบอกเป็นอีหยัง
ไม่ใช่เป็นท้าวพันคี
พาพังขี้บอก
แล้วก็นาคีน้อย
โอ้พี่น้องเป็นว่าบุญบั้งไฟเนาะ
โอ้ย หน้าฮักคักสาวเนยเหมือนอยู่ในเทพนิยายเลย
หนาฮักแห้ง
สาวเนยพอลูกสุดว่าพอขนลุกอะเห็นไหม
เหมือนอันนั้นนะ หนูเห็นรูปรูปหนึ่งอะแบบว่าเหมือนหลุดออกมาจาก AI อะแบบว่าคนมันแบบว่ามันสวยมันเนียนไปหมดเลย
จริงๆข้อยเบิ่งยามใด
ทั้งน้องทั้งพ่อด้วยนะทั้งสองคน
ใช่ ยายสิโพสต์ลงอยู่สวยงามมาก
ใช่ค่ะสวยงามมากๆนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างแล้วน้องเนี่ยอยู่บนเวทีเสียงวิหคมาและสองฤดูกาลกระแสน้องมาดีตลอดแล้วน้องก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จในเรื่องที่ความฝันของน้องที่ดินแม่นบ่ค่ะ
อืม ค่ะ แม่นค่ะที่ดินละสองแปลงแล้วนะสาวเนย
ค่ะเหลือบ้าน
เหลือบ้านที่กำลังเก็บเล็กผสมน้อย ซึ่งเป็นพ่อจ๋าพงศกรเพิ่นเป็นคนวาดเพิ่นเป็นคนอีหยังเติมเต็มเติมฝันให้ลูกพี่น้อง
เติมฝันให้น้อง นะคะทุกคน
ค่ะ
คือทางเพจดังเพจนี้เพิ่นได้มารายยาวถึงน้องอาอายสกุณาพรขอความแบบ FC น้ำตาไหลเลยค่ะแล้วก็บอกว่ามันจริงๆอาอายเนี่ยเป็นแบบนี้จริงๆ
ค่ะ
คืออาอายสกุณาพรหมอลำเด็กมหัศจรรย์ผู้สร้างรอยยิ้มและเสียงเพลงด้วยความที่เป็นธรรมชาติ จากที่แอดมินติดตามมาสักพักวันนี้ตัดสินใจที่จะลงบทความนี้เพราะชื่นชมน้องจริงๆบอกอีกว่าในโลกของวงการหมอลำที่เต็มไปด้วยดาวเด่นมากมายชื่อของอาอายสกุณาพรได้ฉายแสงออกมาอย่างโดดเด่นในฐานะศิลปินเด็กที่มีความสามารถรอบด้าน
ค่ะ ค่ะ
ไม่เพียงแต่ เสียงร้องรวมถึงความสามารถในการแสดงอารมณ์ขำขันที่เป็นธรรมชาติ
ค่ะ
ทำให้เธอเป็นที่รักของแฟนเพลงทั่วประเทศ บอกต่ออีกว่าอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้แฟนๆหลงรักน้องอาอายคืออารมณ์ขันและความเป็นธรรมชาติของเธอไม่ว่าจะอยู่บนเวทีหรือในชีวิตประจำวันน้องอาอายมักจะสร้างเสียงหัวเราะรอยยิ้มให้กับคนข้างๆเสมอความน่ารักความสดใสความจริงใจของเธอทำให้เธอกลายเป็นขวัญใจของทุกเพศทุกวัย
ค่ะ
บอกต่อว่าและเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แฟนคลับติดตามผลงานของเธออย่างเหนียวแน่น อนาคตที่สดใสของหมอลำรุ่นใหม่อาอายสกุณาพรไม่ใช่แค่เด็กที่มีความสามารถ แต่เธอคือต้นแบบของศิลปินรุ่นใหม่ ที่มุ่งและเต็มเปี่ยมไปด้วย passion ในการเป็นหมอลำ เชื่อได้เลยว่าอาอายเติบโตเป็นดาวเด่นประดับวงการหมอลำไทย และสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ให้แฟนเพลงได้ให้เราติดตามไปอีกยาวนาน ขอบคุณหมอลำลำเพลินสตอรี่ด้วยนะคะสำหรับเพจค่ะ
ค่ะ ค่ะ นี่พี่น้องขาเห็นบ่คนที่เพิ่นติดตามจริงๆ คนที่เพิ่นเข้าถึงจริงๆสิรู้เลยว่าอาอายสกุณาพรเป็นจั่งซี้อีหลี ตามที่เราเห็นตามที่เราได้ติดตาม เป็นอย่างนี้จริงๆ พี่น้องเป็นดังที่เพิ่นโพสต์ลงนี่พี่
เพิ่นโพสต์นะคะ
ค่ะ นี่คือ
เฮาก็สัมผัสเนาะตัวจริงแน่หน้าเวทีแน่
สัมผัสเองได้จริง ๆ พี่น้อง คือน้องมีความสามารถหลากหลายอีหลีพี่น้องเป็นธรรมชาติ อย่างที่เพิ่นบอกล่ะน้องมี character หรือว่ามีบุคลิกเป็นของเจ้าของ เป็นอีหยังที่ผู้ใดเห็นแล้วก็คือแบบหาทางออกไม่ได้น่ะหลงรักนางเลยแหละ
ใช่ค่ะหลงใหล
ค่ะ
ในความเป็นอาอายนะคะในความสามารถของน้องแล้วน้องก็ตอนนี้โตจะทันพ่อนกแล้วหมู่บ้านยืนอยู่นำกันเพียงพี่พอแล้วค่ะ
ความสามารถ ยืนขึ้นเพียงพี่พอแล้วเด้ ค่ะ
เป็นสาวอยู่ม .1 แล้ว
เป็นสาวแล้วตอนนี้กำลังออร่าสาวเนยกำลังเต็มสาวกำลังสิเป็นสาวขึ้นพี่น้องคะยิ่งเวลาที่น้องแต่งตัว
ใช่ค่ะ
จุดเด่นของอาอายสกุณาพรบอกเลยว่า ตั้งแต่เด็กยายสิทธิ์ติดตามหมอลำมาแล้วก็เป็นอีหยังที่แบบเด็กน้อยก็เคยเห็นอยู่พี่น้อง แต่เป็นเด็กที่มีความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งใส่ส้นสูงสาวเนยข่อยยอมรับตั้งแต่มื้อแรกเลย
ส่วนสูง6นิ้ว7นิ้วน้องก็ใส่ได้
ใส่กระโดดลงแบบเห็นบ่พี่น้องเคย
กระโดดลงเวที
พี่น้องเคยเห็นบ่แล้วเป็นเด็กที่เดินสง่างามบนเวที เป็นเด็กที่น้อยที่แบบย่างงามน่ะ
แม่นค่ะเว้าหลายก็บ่แม่นว่าอวยแม่นอีหลี
วาดทรงงาม บ่ได้อวยพี่น้องเบิ่งโลดเอา
เบิ่งเลยน้องอายเนี่ยแม่นค่ะ
เข้าไปเบิ่งคลิปเก่าๆนำของไผก็ได้พี่น้องไปเบิ่งความสามารถความพิเศษของเด็กน้อยมหัศจรรย์คนนี้พี่น้องคะ
น้องเก่งจริงๆบ่แปลกที่หลายๆคนสิชื่นชมน้องนะคะ
ค่ะ
แล้วน้องก็เริ่มโตเป็นสาวในตรงนี้ซุมื้อนี้เริ่มเฮ็ดลงเฮ็ดเล็บ เริ่มโอ๊ยเฮ็ดแบบสวยสง่าอีกบ่กี่ปีก็ม.2
สวยสง่า
ม.3 ไปนี่พี่น้องโอ๊ยคราวเดียวใหญ่
แฮ่งสิออร่าแฮ่งสิความเก่งแฮ่งสิไปจะลัดฟ้าออกมาเลยแหละพี่น้องอย่าสิเชื่อมั่นแบบนั้นว่า
แม่นค่ะ
เด็กคนนี้ยังมีอะไรอีกมากมายในตัวที่สิแสดงออกมาให้เราได้เห็นพี่น้องคะถึงความหลากหลายของอาอายสกุณาพรค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่จักหน่อยแตกสาวออกมานี่โอ๊ยพี่น้องบ่เหลือแต่หม้องสิเบิ่ง
ค่ะ
แล้วถ้าเบิ่งเลยว่าน้องสิเป็นดาวจรัสฟ้าในวงการหมอลำคนต่อไป
แน่นอนสำหรับยายศรีคือแน่นอนอีหลีพี่น้อง
แน่นอนเลย
เพราะว่าเด็กคนนี้มีอีหยังหลาย ๆ อย่างที่เราบ่คิดว่าสิ เด็กน้อยส่ำนี้สิเฮ็ดได้นะแหมพี่น้อง
แม่นค่ะ
จริงๆ เด็กคนนี้เก่งมากจริงๆพี่น้องคะ
เนี่ยเนาะเพิ่นว่าเพชรในตม
อืม
เพชรในตมตรงนี้เราก็ว่าไปขุดมาบอสนกบอสนุไปขุดมาก็ถือว่าเอามาขัดเกลาตอนนี้เพชรเริ่มเหลี่ยม
อืม ค่ะ
ออกมาได้ดีมากๆเลยค่ะทุกคนก็คือแบบว่าอ่ะก็เฮามาลงเลยก็แล้วกันเนาะสำหรับเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าน้องเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดีมากๆดีมาโดยตลอด และ feedback ทาง FC นะคะยายสิทธิ์เพิ่นบอกว่ารักน้องอาอายตั้งแต่วันแรกตั้งแต่พ่อจ๋ารับมาเลย
อืม ค่ะ
แม้แต่นอนก็รู้สึกว่าเวลาไหนเนี่ยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูน้องเนี่ยยายไม่เคยที่จะแบบว่าไม่เข้ากลุ่มเข้ากลุ่มตลอดแล้วก็ติดตามน้องมาตั้งแต่วันส่วนมากคนเข้ามาคอมเมนต์คือติดตามน้องตั้งแต่วันแรก
ค่ะ ค่ะ
อย่าสว่าแต่ผู้อื่นนี่
คือกัน
เฮ็ดคลิปตั้งแต่น้องมามื้อแรกจนฮอดซุมื้อนี้ยังอยากเฮ็ดน้องอยู่
เนี่ยแต่ว่ายายสิติดตาก็คือภาพที่อาอายสกุณาพรแล่นมากอดพ่อโลกตั้งแต่มื้อแรกอันนี้บ่แม่นมโนมาเว้าพี่น้อง
ใช่ค่ะ แม่นค่ะ
อะจริงๆมันอยู่ในใจเราตลอดแม่นแล้วก็สายตาที่อาอายสกุณาพรมองพ่อจ๋าตอนเพิ่นนั่งใส่เอี่ยม ยีนส์เสื้อขาวข้างในนั่งโอ๊ยหยังพี่น้องมันติดตา
แม่นค่ะ มันบริสุทธิ์อะ
มันไร้เดียงสาแล้วเป็นสายตาที่เหมือนกับว่า
แม่นค่ะ
รู้จักกันมานานเป็นสายตาที่แบบ โล่งใจอะโอ๊ยเว้าบ่ถูกข้อยเว้าบ่ถูกดอกสาวเนย
ค่ะพี่น้องก็ เราติดตามมาบอกตรงๆว่า
อืม
ตั้งแต่วันแรกที่ทำคลิปน้องอายจนถึงทุกวันนี้น้องก็ยังดีแล้ว FC น้องก็ยังน่ารักเสมอมาเชื่อว่าน้องหรือว่าบอสนกบอสนุสิพาน้องไปได้ไกลกว่านี้แล้วน้องก็เป็นที่รักในแวดวงหมอลำหลายกว่านี้แน่นอนค่ะในอนาคตการันตีเลยค่ะ
ค่ะ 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 เพราะว่าตอนนี้น้องเป็นคนที่น่ารักเด้เพิ่นเป็นคนใจกว้างมีความคล้ายความเหมือนพ่อจ๋าเยอะนั่นก็คือความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ความแบบ มีเมตตาน่ะพี่น้อง
มีเมตตาต่อทุกคนนั่นแหละหลายๆคนก็เห็นอยู่นำหน้าเซเว่น
อืม ค่ะ
น้องซื้อให้คนยากไร้
ค่ะ
จั่งใดก็ฝากไว้นำนะคะ
สำหรับน้องอาอายสกุณาพรบอกเลยว่าแฟนคลับ
ค่ะ
FC นะคะถ้าได้ลงใจกับเด็กน้อยผู้นี้ยายสิทธิ์การันตีว่าบ่ผิดหวังดูความเจริญเติบโตดูความเก่งความสามารถของเด็กน้อยผู้นี้ไปนำกันพี่น้องคะยายสิทธิ์เชื่อมั่นว่าเด็กคนนี้ไม่ทำให้เราผิดหวังแน่นอนอาอายสกุณาพรพ่อนกพงศกร
ค่ะ ค่ะ
รับรองการันตีเลยพี่น้องยายสิทธิ์การันตีค่ะ
ค่ะ